สวัสดีครับมาพบกับเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลคืนนี้เฮียก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันอีกเช่นเคยนะครับเพียงพี่ๆน้องๆคนไหนทายผลฟุตบอลถูกรับเครดิตฟรี100 บาทไปเลยแจกไม่อั้น ทายผลคู่เลสเตอร์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมนะครับว่าทีมไหนชนะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ปิดทายผลกิจกรรม ก่อนบอลเตะ 30 นาทีเพียงทายผลใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับทีเด็ด เมื่อคืนก็ขอโทษด้วยนะครับแมนซิตี้ก็เอาชนะแมนยูด้วยประตู 6-3 ก็เสียกันไปครับ สำหรับทีเด็ดคืนนี้เราไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมนะครับเตะเวลาตี 2ของคืนนี้ เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ผลงานโดยภาพรวม ในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ย่ำแย่เหลือเกินเพราะลงเล่นมาแล้ว 7 นัดในลีกเป็นการ ยังไม่สามารถ เก็บ 3 แต้มแรกมาได้เป็นการเสมอ 1 และแพ้ 6 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือน นอตติงแฮมนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ยังไม่ดีนัก เช่นเดียวกันเพราะลงเล่นมาแล้ว 7 นัดเป็นการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 5 เกมด้วยกัน และเกมนี้นอตติงแฮมเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่มองว่าถ้ายัง ได้ถึง กันดูยากเท่าไหร่แม้ว่าฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงนี้ที่ผ่านมานั้นจะทำให้ผลงานย่ำแย่เช่นเดียวกันก็ตาม แต่ถ้าเทียบกันดูมองว่าน้องใหม่ของทีมฤดูกาลนี้อย่างนอตติงแฮมที่เก็บ 3 แต้มแรกของฤดูกาลมาได้แล้วพวกเขาก็พอยังดูมีทรงกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีม เจ้าบ้าน ที่ฤดูนี้ยังไม่สามารถเก็บ 3 แต้มแรกมาได้ดู อยู่พอสมควรทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนอตติงแฮมจะบุกมาและน่าจะลุ้น มีแต้มกลับบ้านได้ ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่าเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นอตติงแฮม ก่อนจากการวันนี้เฮียมีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บ UFALIVE24HR หนึ่งเดียวในการลงทุนที่ดีที่สุด มีครบจบในเว็บเดียวและยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย วันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชมคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปในวันต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ